เน่นุชเรารู้สึกว่าเราได้กลิ่นขี้ที่ปลายจมูกยังไงก็ไม่รู้ เจ้ากอดซิลลานายเนี่ยคิดมากนะกินคงกลิ่นขี้อะไรไม่มี ก็แค่ที่ดูดซ่วมเท่านั้นเองนายอ่ะคิดมากเอ่อสงสัยเราจะคิดมากจริงๆวานุชเออนุชเหมือนว่าพวกเราจะเจอปัญหาเข้าแล้วสินายไม่ต้องห่วงหน้าเจ้ากอดซิลลานายอยู่กับฉันเดี๋ยวฉันบอกเองว่านายเนี่ยควรจะทำยังไงอันดับแรกนายจะต้องถอยหลังแล้วจากนั้นนายก็เร่ง speed แล้วก็เอานีโออาร์มสตองชนก้อนหินแล้วก็กระโดดไปเออนุชเราว่าเรารู้สึกเสียวๆนีโออาร์มสตองยังไงก็ไม่รู้ถ้ามันไปชนอะไรแข็งๆเราว่ามันคงจะหักเจ้ากอดซิลลาแกไม่มีสิทธิ์บุกลุกไปไกลกว่านี้ข้าปีศาจปืนจะปกป้องมนุษยชาติเอง น้อยแน่เจ้าปีศาจปืนแกจะหยุดฉันกับกอดซิลลาอย่างนั้นเหรอเอาไปปืนสามดอก เฮ้ยสวยถ้าอย่างนี้ยิงโอ้โหมันขยับมาข้างหน้าไอ้แม่ย้อยเอ้ย เฮ้ยนุชทำไมนายยิงไม่แม่นเลยนายก็ตั้งปืนให้มันชูชันสิ เออฉันว่าตอนเช้าๆมันก็ชูชันอยู่นะแต่ว่าตอนนี้มันเย็นแล้วไง มันเลยแบบหมดแรงเฮ้ยเจ้ากอดซิลลานายพูดเรื่องปืนกับฉันไหมเนี่ย ใช่ปืนกระบอกเดียวกันเปล่า เออนุชน่าจะใช่นะเดี๋ยวเราจะยิงปืนแช่แข็งไป เอาเลยเจ้ากอดซิลลาจังหวะนี้แหละยิงไปสามเลย ปับ เรียบร้อยยังไม่ตายตายเรียบร้อยเอาแหละเจ้ากอดซิลลาทำให้ปืนของนายที่ตั้งชูชันอยู่เนี่ยศูนย์องศา จากนั้นยิงเลย ได้เลยมนุษย์เดี๋ยวฉันจะจัดการให้ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันคือกอดซิลลาที่มีปืนสามอันไม่ว่ากอดซิลลาตัวเมียที่ไหนเห็นฉันก็ต้อง ยอมซีโรราบ เออเจ้ากอดซิลลานายต้องกระโดดนะตรงเนี้ยเอาจัดไปนดแป๊บหนึ่ง อาเชิบน่าจากนั้นก็กระโดดสิเย่ นานี้ อะไรวะเนี่ย บอสหรือเปล่ายิงไปดิเอายิงฟอสแล้วโดนก่อนเลยจังหวะนี้ปรับขึ้นไปแล้วยิงปั๊บแล้วก็ปรับลงมาแม่ย้อยสามสามดอกสวยเฮ้ยเจ้ากอดซิลลาเป็นแค่กอดซิลลาธรรมดากล้ามาสู้กับปีศาจรถถังยังข้าอ้าวโดนด้านล่างโจมตีโอ้โหแล้วโคตรแรงด้วย เดี๋ยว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  เย้ยปั๊บ อ้าวแล้วล่วงด้วยเอ้ยไม่รู้ เอ้ยแล้วมันจะหนีผมไปถึงไหนเนี่ย เอาเอาเข้าไปเอายิงฟอสยิงฟอสแม่งเลยปั๊บ โอ้โหเป็นไงล่ะทำไมอัจฉริยะอย่างผมเนี่ยคิดไม่ได้เออนดเราว่ามันแปลกๆนะเราเจ็บกระปูยังไงก็ไม่รู้กัสซิลานายโดนทิ่มตูดอยู่อะนายใจเกเรหรือเปล่าเนี่ย เอาบักด้วยบักแม่งเอ้ยโอ้ my god เฮ้ยหลุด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 แล้วหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วเออ แล้วตรงนั้นเหมือนว่าจะเป็นระเบิดเพลิงเดี๋ยวนะปั๊บ อ่าฮะไม่เห็นมีระเบิดเลยวะเอาไม่เป็นไรถอยหลังกลับ ฮัชชึบ ปั๊บ เอาล่ะเจ้ากอซิลลาถึงเวลาไปทำลายล้างค่าสุกให้เรียบค่าสุกเอ่อนุชค่าดิบดีไหมล่ะถ้าจะพูดอย่างเงี้ยเฮ้ยคนเรามันก็ลิ้นลั่นกันได้กอซิลลาเอาผ่านแล้ววะ เอ่อนุชนี่นายจะเพิ่มปืนให้ฉันไปถึงเมื่อไหร่วะเนี่ย ไม่ได้นะได้สูงสุดแค่สามดอก อ่ะเอาเป็นที่ปั๊มขี้เหมือนเดิมแล้วกันเดี๋ยวฉันเอาด้านหลังออกให้ แล้วก็เดี๋ยวฉันจะใส่ ปืนใหญ่สมัยอยุธยา เปลี่ยนให้มาถืออันนี้ดีกว่ากระสุนเออจะได้แบบดู make sense หน่อย วู้โอ้โหสุดยอดไปเลยเจ้ากอซิลล่าอุ้ยเกือบล่วงไปตายเอ๊ะอยากรู้ว่าล่วงไปจะเป็นไงลองดู ว้าวอ้าวไม่ตาย เฮ้ยนี่นุชนายจะอยากรู้อยากเห็นไปไหนวะเนี่ยไอหัวใจนักวิทยาศาสตร์ของนายนี่ทำฉันเดือดร้อนไม่รู้กี่รอบแล้วนะเอาหน้าเจ้ากอซิลลาถ้าเกิดว่าเราไม่เรียนรู้มนุษยชาติก็จะไม่ไปไหนนะนายดูสิเพราะว่าฉันเรียนรู้ฉันเปลี่ยนปืนธรรมดาของนายให้เป็นปืนใหญ่ นายดูนะลูกกระสุนปืนใหญ่ของนายลูกยังควายเลย เออสุดยอดจริงๆด้วยหัวใจการเรียนรู้ของนายนี่มันทำให้ฉันเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นไปเลยลูกปืนใหญ่
อะเฮือไอ้เจ้ากอดซิลล่า
ไปอีกรอบหนึ่ง โอ้โหลูกยังใหญ่แต่เหมือนว่า damage จะไม่ได้ใหญ่ตาม อ๋อ เป้า โอ้โหลูกปืนใหญ่ผมโดนมันขัดขวางเออมันเป็นเทคนิคเว้ย แล้วมันปล่อยสามลูกเอาไป เอาแล้วนะเจ้ากอซิลลาปิดฉากเลยเออนุชฉันว่ายังไม่ปิดฉากเออฉันโดนเลยนุช ฉันว่ามันยังไม่ปิดฉากนะแต่ว่ารอบนี้ฉันว่าปิดฉากแน่นอน ไหนวะกอซิลลาไหนนายบอกว่าปิดฉากไงเออคนเรามันก็ผิดพลาดกันได้เอาใหม่สินุช
อะเฮือ
เอาล่ะกอซิลลานายจะต้องทำลายหิน เออเข้าใจละนุชแล้วไปไงติดนายก็กระโดดสิเอาถอยหลังนิดนึงเอาถอยกลับถอยกลับถอยกลับ เอานายหันกระปูนายลงแล้วยิงเลย เอ่อทำอย่างนี้ก็จบตั้งแต่แรกแล้วนุชเอ้ยไปเลยให้มันเสียวกระปูเล่นๆวู้ เวลาลงจากที่สูงมาที่ต่ำมันก็จะเสียวเออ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  เออ เอาหน้าเจ้ากอซิลละนายก็ค่อยๆกระดึบไปแล้วก็นายก็ถอยหลังมันถอยหลังไม่ได้อะมันติดลมไปแล้วอะ โอ้ my god อือหือ แล้วคือบอกเลยว่ารู้ชะตาแน่นอน เออนุชสิ่งที่นายทำอยู่ฉันว่ามันจะไม่ไหวนะนุชนุชทำไงดีอะนุช อ่ะเฮียดูสิเห็นไหมเรากระโดดไม่ได้เลยเอาละนะเจ้าก็อดซิลล่ารอบนี้เราจะไม่ล่วง เอาละนะเจ้าก็อดซิลล่ารอบนี้เราจะไม่ล่วงนะเออนุชฉันว่าคำพูดมันคุ้นๆนะเนี่ยอ่ะ เอาละนะเจ้าก็อดซิลล่าพอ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 เลยมนุษย์มึงไม่ต้องพูดแล้วอยู่เฉยๆ เดี๋ยวล้าจัดการเองเออ โหสุดยอดไปเลยเจ้าก็อดซิลล่านายขึ้นมาด้านบนได้เฮ้ยเดี๋ยวเราเจอบอสเลยเหรอเอาล่ะเจ้าก็อดซิลล่าหันปืน สี่สิบห้าองศาโอ้โห ตัวอย่างสูง เอาปึ๊บ เอาไม่โดนอ่ะ ปึ๊บ โอ้โอ้ติดลมอืมกลับไปแล้วไอ้บ้า กระโดดแล้วก็ยิง ปัดโถเอ้ย แต่ประเด็นคือผมเล่นในคอมไงคือผมใช้เมาส์เล่นมันไม่ทัน <laughs> อึ๊บ นะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่กดแล้วก็อึ๊บ นะเอ้ยจริงๆไม่ต้องก็ได้นะเนี่ยน่าจะถึงอยู่เอาไม่ถึง อึ๊บ เออดีมากนุชนายเริ่มจะเก่งขึ้นแล้วนะเนี่ยธรรมดานะเจ้าก็อดซิลล่าฉันเป็นคน ฉันสามารถเรียนรู้ได้เออนุชฉันว่ามันเหลือติ่งนะอาจัดไป โอ้โหหินมาอย่างไวฟิสิกส์ในเกมนี้นี่ไม่ธรรมดาจริงๆเลย มัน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 เออใจเย็นก่อนนะเจ้าก็อดซิลล่านายไม่ใช่รถนะเอาเตรียมกระโดดปึ๊บว้าว มัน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 อย่าบอกนะว่าจะชนะเลย หิวเลือด อะไรวะเนี่ย โอ้โหเจอบอสอยากจะถอยหลังกลับไปแล้วเกิน บ้าเอ้ยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยกลับไปเช็คตอนหลัง แต่ว่าจังหวะนี้ฉันจะต้องยิงเอ้ยยิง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 ปืนฟอสนั่นแหละสวยโอ้โหสวยเวอร์เจ้าก็อดซิลล่านายนี่แข็งแกร่งเหลือเกินความแม่นของนายนี่ฉันจะต้องมอบรางวัลสาขาคนโคตรแม่นให้นายแล้วแหละ เออนุชเราเป็นก็อดซิลล่าเราไม่ใช่คนยังไงวะเนี่ยเออก็อดซิลล่านายนายนายถอยหลังก่อนนะ อ่าอย่างนั้นแหละก็อดซิลล่าแล้วนายก็หันปืนลงแล้วนายก็ค่อยๆยิงอ่า ค่อยๆเคลียร์ถังไปจัดไปก็อดซิลล่าปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ น่าจะเทียมแล้วนุชเอาหน้าเจ้าก็อดซิลล่าฉันเป็นคนควบคุมอยู่ ไม่ตายหรอกเรียบร้อย เอาล่ะนุชรอบนี้นายก็จัดการยิงหินได้เลยเอาตามสะดวกจัดไปก็อดซิลล่าป๊อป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  อ๋อหอนุชเหมือนว่ารอบนี้เราจะผ่านได้แล้วนะขึ้นไปนุชอ้าวปัดโถเอ้ยสุดท้ายก็กลับมาที่เดิมหรือเปล่าวะเอ๊ะหรือไม่ใช่นะ โอ้ ถ้าเกิดว่ามาทางด้านล่างเนี่ยเราจะไม่ต้องเจอไอ้บอสตัวที่มันบินได้เว้ย ล้าไม่อยากจะไปสู้กับมังกรเลย ไปตาม Dragon Slayer มาไหมนุชเฮ้ยไม่ได้เจ้าก็อดซิลล่าพวกเราเป็นชายชาตรีชายชาติทหารจะทำเยี่ยงนั้นได้อย่างไรคือว่าฉันน่ะภาวนาต่อพระเจ้าทุกวันเลยนะคะว่าขอให้มีใครมาช่วยในที่สุดพวกคุณก็มาช่วยแล้วขอบคุณพระเจ้าจริงๆเลยค่ะ เอ่อนุชเราว่าเรากลับกันดีไหมอะทั้งที่เรามาช่วยแม่ชีกลับไปขอบคุณพระเจ้าเฉยเลย นั่นมันพืชในเกมมาริโอนี่นะโอ้โหเขายิงรัวจังวะเอาละนะเจ้าก็อดซิลล่าหันปืนเอา แล้วมันเดินทะลุตึกเสยเอาแล้วถอยหลังไม่ได้ด้วยเอาฮัลโหลยิงฟอสโอ้ยแล้วยิงฟอสไม่โดนฮัลโหลตัดแว่นไหม อุ้ยอุ้ย <laughs> เดี๋ยวผมปรับปืนลงนิดนึงแล้วก็ไปใกล้ๆแล้วก็ยิงปรับโอ้โหยังสวยสามดอกสามดอกผมก็โดนสามดอกเหมือนกัน แล้วก็ฟอสยัดหน้า ไม่โดนให้มันรู้ไปขอบคุณพระผู้เป็นเจ้าจริงๆเลย ในที่สุดปีศาจตัวนั้นก็โดนจัดการประชาชนที่นี่ไม่ขอบคุณเราเลยเดี๋ยวนะติดกล่องอ่ะเอ้ยได้ยาเรียบร้อย โอเคไปต่อเลยเฮ้ยปีศาจกล่องอะชึบนะมุมสวยมุมสวยอือหืออือหือโดนสองดอกเขาแรงกว่า อะไรวะเนี่ยขนาดผมมีสามปืน อะชึบ เอ้ย เดี๋ยว แหบเพียว เพียว อ๋อไม่โดนเลยอะเดี๋ยวนะปรับปืนสูงสูงแล้วก็ประมาณนี้น่าจะโดนโดนดิ โดนอยู่นะแต่ว่าไม่ตาย เรียบร้อย เฮ้ยนี่มันปราสาทเจ้าหญิงนี่นะแต่เกิดว่าฉันปราบเจ้ามังกรร้ายได้เฮ้ยไม้จะร่วงหรือเปล่า เอาไม้ไม่ร่วงเหรอเจ้าหญิงจะต้องยอมแต่งงานกับฉันแน่เลยเดี๋ยวผมเนี่ยจัดการเจ้ามังกรร้ายให้เองเดี๋ยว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  โดนเปล่าวะฟอสไปดิสวย ฟอสกลางอากาศ แล้วไม่ร่วงด้วยนะหักล้างกฎฟิสิกส์ทั้งมวลในโลกนี้